อ๋อหนึ่งคันแล้ว สองคันแล้ว โอ้สามคันแล้ว โอ้เจ็ดคันแล้วเหรอ ชนไปเจ็ดคันแล้ว แปดคันแล้ว <laughs> อืมก็มันเบียดเราไง อะ speed เลย เก้าคันแล้ว
ชนได้กี่ครั้ง
อืม speed เลย กี่คันแล้วเนี่ย10คันแล้ว อุ้ยเกือบตายเห็นไหมเอารถหนักแล้วดีไหม12คันแล้ว รอบที่แล้วได้เท่าไหร่13เหรอ12โหทำลายสถิติเก่าแล้วเนี่ย13แล้ว14แล้ว รอดมาได้ไงวะน่ะ เออ16แล้วโอ้17แล้ว โคตรเยอะเลย
สภาพรถที่เวลา
18แล้ว19แล้ว
บ๊ายบาย อันนี้คือต้องชนให้เขาไอ้นั้นเหรอ
โอ้พังแล้ว ก็ยังได้นะโย
สภาพยังได้
20แล้ว 21แล้ว นะคุณกับพี่เวลามากับดวง <laughs> เอ้าไปชนอะไรกันนะ หมดแล้วเหรอ ทำไมมันค้างยังเลย
เฮ้ย ขนาดนี้มันยังไม่ตายอีกเหรอ
22อ่ะเอ้า ชนอะไรกันอ่ะ
โอ้โหก็คนหน้าเปิดแต่ว่าอันนี้รอบสุดท้ายแล้ว
เอ้าโดนตัดหน้า
ไอ้นี่มันก็ตายด้วย
เอ้าได้อีกเหรอ
แต่ว่าคนวิ่ง
เออ เท่าไหร่แล้วเนี่ย23เล่นคุ้มกันเลยนะเอ้าไปชนเขาดวงหมดแล้ว หมดแล้วได้23คัน